วันนี้นะคะก็ถือเป็นวันคุ้มครองโลกหรือว่า Earth Day ค่ะ ก็มีการปลูกฝังให้คนรักหวงแหนธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพราะโลกของเราในตอนนี้ก็ประสบกับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่รุนแรงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เห็นได้จากภัยพิบัติทางธรรมชาติ มลพิษเอ่ย โดยเฉพาะปัญหาการเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก ที่ทำให้โลกนั้นมีอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นอย่างรวดเร็ว งานนี้ สาม หนุ่มนักแสดงนะคะ อย่างบุ๋น ซี พฤกษ์ และก็มาร์ค ศิวัชค่ะ มีการพูดถึงวันคุ้มครองโลก พร้อมแนะนำวิธีง่ายๆ เพื่อที่จะอนุรักษ์โลกใบนี้ให้อยู่ไปได้อีกนานๆ
ล่าสุดที่เพิ่งเห็นนักวิทยาศาสตร์ของนาซาที่เขาออกมารณรงค์เรื่องโลกร้อนไปเนาะใช่ครับผมเขาบอกว่าอีกถ้าเกิดเรายังเป็นอย่างนี้ต่อไปอีก สามถึงห้า ปีโลกจะอยู่ไม่ได้ที่อยู่ไม่ได้ไม่ใช่โลกแตกระเบิดนะฮะหมายถึงว่าอากาศเป็นเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยอะไรพวกน้ำอะไรอย่างงี้จะไม่เหลืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอยากชวนทุกคนมารณรงค์เนาะอ่าอันไหนที่ พวกถุงพลาสติกอย่างงี้เวลาเดินทางก็ไปด้วยกันหลายๆคนจะได้ลดโลกร้อนด้วยกันเอาถุงผ้าไปอย่างเงี้ยเพราะทุกวันนี้บุญบุญก็มีถุงกระสอบไปเลยแบบอยู่หลังรถใช่สองสามถุงเอาไว้เดินทางเอาไว้ซื้อของอะไรเงี้ยก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะแล้วก็ปลูกต้นไม้ล่าสุดบุญเพิ่งบ้าๆบอๆปลูกต้นไม้ของบุญตายไปไม่ตายบ้างก็ก็อยากปลูกนั่นแหละฮะเป็นความชอบอีกอีกงานหนึ่งเหมือนกันชวนชวนทุกคนมารณรงค์เนาะคนละไม้คนละมือคนละต้นเนี่ย เจ็ดสิบล้านคนก็เจ็ดสิบล้านต้นแล้วครับผม
อยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมผมก็เป็นคนที่รักธรรมชาติมากๆก็อยากให้ทุกคนแบบอนุรักษ์แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมของบนโลกนะครับผมหรือว่าอะไรที่ช่วยกันสามารถเก็บขยะหรืออะไรที่เราสามารถทำได้ด้วยมือตัวเองก็อยากให้ช่วยกันรักษาโลกเพื่อให้ อากาศที่ดีแล้วก็สภาพอากาศหรือความน่าอยู่บนโลกดีอยู่ขึ้นครับ
มาก็อยากจะเชิญชวนชวนทุกคนนะครับผมมาหันมารักษาสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งประหยัดน้ำประหยัดไฟการลดใช้ถุงพลาสติกหรือว่าเริ่มต้นการเก็บขยะการแยกขยะหรือว่าการปลูกป่านะครับก็อยากให้ทุกคนคำนึงถึงตรงนี้จริงๆนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าทุกวันนี้เนี่ยเราเห็นสภาพอากาศหรือว่าเราเห็นโลกของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากอันนี้คือมาร์คอยากให้ทุกคนตระหนักถึงมันอาจจะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่แบบเริ่มต้นจากตัวเราแต่มาร์คเชื่อนะครับว่าทุกคนถ้าทุกคนเริ่มปรับทุกคนเริ่มทำเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่แบบดีมากๆทำให้โลกของเราเนี่ยกลับมาได้เหมือนเดิมนะครับผมงั้นก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับผม
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ